เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับพบกับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำพระปรงครับผมก็อยากทราบที่มาที่ไปของอ่างเก็บน้ำนี้ด้วยว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างมีเกี่ยวเนื่องถึงประชาชน ตาดำๆอย่างเราอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ที่แน่ๆครับวัตถุดิบของเราเกี่ยวเนื่องกับอ่างเก็บน้ำพระปรงอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตก่อนอื่นเลยขอแนะนำบุคคลที่จะมาให้ความรู้เราเรื่องเกี่ยวกับนี่ครับอ่างเก็บน้ำพระปรงคุณศักดายาสาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ศักดายาสานะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรครับตรงข้างหน้าตรงนี้เป็นผมเห็นมี
สวัสดีครับ อันนี้เป็นป้ายนะครับลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ
ลายพระหัตถ์ โอ้
ท่านดำริเกี่ยวกับ ห้วยพระปงเอาไว้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นลำห้วยพระปงนะครับ
ครับ ครับ
ตอนท่านเสด็จมาในปี 2521 นะครับท่านเสด็จมาแล้วก็เห็นว่าพื้นที่เนี่ยครับ ชาวบ้านเนี่ยขาดแคลนน้ำ
อืมครับ
ในเรื่องการทำเกษตรกรรมอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยครับท่านก็ดำริว่า
ครับ ครับ
มันมีห้วยที่น้ำไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับทรงมีดำริให้ทำเขื่อนอ่างเก็บน้ำตรงนี้
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็อย่างที่เห็นทุกวันนี้นะฮะ
ก็ ครับผมตอนนี้ชาวบ้านก็อยู่ดีกินดีมากขึ้นครับ
ครับ
ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณท่านครับ
ครับจริงครับนี่ผมเป็นบุญตาด้วยนะฮะนี่ลายมือพระองค์ท่านนะครับลายพระหัตถ์นะครับเป็นลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่านจริงๆที่เขาเอามาลอกไว้บนนี้ฮะคำว่าพระปรงนี่มาจากไหนครับ
ครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า
เราให้ฟังว่า
สมัยก่อนเนี่ยนะครับคนทางอีสานเนี่ยเขาต้อนวัวต้อนควายลงมาค้าขาย
ครับ
ระหว่างทางผ่านมาเนี่ยผ่านป่าเขา ก็เป็นโรคไข้จับสั่น
เป็นไข้ป่าไปเลยไป
ใช่ครับผมคนมาก็เจ็บป่วยล้มตายสัตว์ที่นำมาก็เสียหายเนี่ยครับ
ครับ
พระธุดงค์ท่านธุดงค์มาท่านก็บอกว่าต้องปลงแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นเคส
อ๋อ ครับ
นะครับเปลี่ยนเคสกันหน่อยว่าให้เปลี่ยนเป็น ดงพญาเย็น
จากเมื่อก่อนเรียกกันว่า
ดงพญาไฟ
นั่นอันนี้เราพอจะนึกออกใช่ไหม
ครับผม
มีดงพญาไฟปัจจุบันเรียกดงพญาเย็น
ครับ
ครับและนี่คือที่มาของอ่างเก็บน้ำพระปรงนะครับทีนี้พูดถึงตรงนี้เนี่ยนอกจากโครงการเราโอเคเราระบายน้ำแล้วข้างบนนี้เราทำอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผม ข้างบนเนี่ยนะครับพื้นที่ตอนนี้ก็ใช้ในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับนอกจากนี้ก็จะมีทำที่พักของอบต.ก็มีฮะอยู่ที่นี่
อ๋อมีที่พัก
ครับผม
คือคนภายนอกสามารถเข้ามา
ครับมาพักได้
จองที่พักได้แพงไหมฮะราคาแพงไหม
ครับมีแพน้องโฮเทล ก็ ประมาณพอสมควรครับ
คืนนึง20,000อะไรอย่างงี้
โอ้ย600ครับ <laughs> ประมาณ 600ครับ600
แพงไหมล่ะ
บาท ก็ค่อย
600
ครับผม
ช่วงไหนที่พีคสุดๆแบบว่าคนชอบมามากช่วงไหนที่สวยๆ
ก็จะเป็นช่วงเมษาเนี่ยฮะคนมาเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้พีคไม่ได้สวยจริงสวยจริงก็จะเป็นช่วงกุมภา
ช่วงหนาวๆนิดๆมามกรากุมภามาเที่ยว
ครับผม ครับดอกไม้พืชพันธุ์ไม้ป่าก็จะขึ้นงอกงาม
แล้วกิจกรรมเรื่องท่องเที่ยวแล้วเชิงเกษตร
ครับผม เชิงเกษตรของเราเนี่ยนะครับ ปล่อยน้ำทำนาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำนาแทบไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้สามารถทำนาได้2 ครั้ง3 ครั้งเพราะน้ำ
พอจากน้ำนี่
ครับผมแล้วก็ทำการเลี้ยง ปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปศุสัตว์ทำการปศุสัตว์ได้ด้วยนะครับพื้นที่นี้ก็เริ่มเข้ามาจากการทำ
เรามาที่นี่ไม่ได้มารู้แค่นี้แน่นอนนะครับไหนๆมาเรื่องการเกษตรแล้วแน่นอนครับเราต้องตามหาวัตถุดิบของเรานะครับเอาเป็นช่วงหน้าครับพี่ศักดาจะพาเราไปผมยังไม่บอกว่าเป็นอะไรครับแต่รับรองว่าอร่อยแน่ๆอ่ะบอกง่ายๆกระซิบกระซิบเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า
ครับผม
lobster เฮ้ยจบแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับแป๊บเดียวครับ